อำเภอแม่ฮ่องสอน ถนนคนเดิน เทคที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ บรรยากาศ หลายเจ้าจะมีคนแบบแวะซื้อน่าจะอร่อย สวย สวย ร้านนี้ก็หมึกไม้ละ100ซื้อเยอะเหมือนเดิม ของที่นี่ต้องดูบางร้านก็แพงบางร้านก็ถูกกว่า โอเคเจอหมูเจ้าประจำ สองชุด ขายดีมากร้านนี้